ทำประกันภัยรถยนต์กับทิพยประกันภัยดียังไงดูนี่ค่ะ
หืมรถชนครับพี่
เดี๋ยวแม่โทรเรียกประกัน ฮัลโหล มาไว
น้ำครับ
ใส่ใจ
ไม่มากเรื่อง
ต่อเลยค่ะ
ทิป Smart Assist บริการพิเศษพร้อมดูแลคุณทุกสถานการณ์
ครบทุกประกันภัยรถยนต์จากทิพยประกันภัย ชั้นหนึ่งเริ่มต้นเพียง สี่พันเก้าร้อย บาท
สวัสดีครับธรรมะธัมโมโง่กันอยู่ได้ในวันนี้อยากจะ มาเล่าให้ฟังและพูดคุยทำความเข้าใจถึง คำว่ามัชฌิมาปฏิปทาหรือว่าทางสายกลางอันเป็นทางแห่งการหลุดพ้นของพระพุทธศาสนาสังเกตไหมฮะว่าเวลาเราได้ยินได้ฟังคำอธิบายของความหมายของคำว่าทางสายกลางนั้นเนี่ยมันจะเริ่มต้นมาจากการอธิบายว่าก่อนหน้านี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเนี่ยปฏิบัติอย่างเคร่งครัดในการแสวงหาความรู้ให้หลุดพ้นด้วยการบำเพ็ญทุกกริยาแต่หลังจากที่บำเพ็ญทุกกริยาไปในระดับหนึ่งนั่นก็คือยาวนานจนเรียกว่า สุขภาพร่างกายทรุดโทรมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งในขณะนั้นคือพระโพธิสัตว์เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยนะครับก็ตระหนักได้ว่าทางที่หนักหน่วงตึงเกินไปนั้นไม่ใช่ทางแห่งการหลุดพ้นแล้วดังนั้นจึงเปลี่ยนมาฉันอาหาร ปฏิบัติแบบสบายสบายและท้ายที่สุดนั่นก็คือทางแห่งการหลุดพ้นต้องย้ำนะครับว่าตอนที่ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนั้นปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ย มาปรนนิบัติดูแลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระองค์นะครับใคร่ครวญนะครับจะมาปฏิบัติแบบสบายสบายขึ้นปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็เห็นว่านั่นเป็นการละทิ้งความเพียรของพระองค์ท่านเสียแล้วจึงละทิ้งพระองค์ท่านไปความปฏิบัติอย่างเอาจริงเอาจังบำเพ็ญทุกกิริยาเปรียบเสมือนพิณสามสายที่ตึงเกินไปก็ไม่ดีย่อนเกินไปก็ไม่ดีจะต้องเดินทางสายกลางเราได้ยินแบบนั้น กันมาตลอดแต่เราได้ทำความเข้าใจมันอย่างแท้จริงหรือไม่ว่า ที่ทางสายกลาง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับหรือเจ้าชายสิทธัตถะพระโพธิสัตว์สิทธัตถะในขณะนั้นเนี่ยนะครับตระหนัก รู้เรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยมันแค่นั้นจริงๆหรือและนำพาไปสู่หนทางแห่งความสำเร็จ ในการ ตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงหรือ มันง่ายๆแค่นั้นหรือ ถ้าอย่างนั้นเราทุกคน ก็ ทำความเข้าใจได้ง่ายๆซึ่งผมเรียนว่าเรามาทำความเข้าใจกันให้ละเอียดลึกซึ้ง ซึ่งมันต้องมากกว่านั้นแน่นอน นะครับ และเวลา เราได้ยินพ่อแม่ครู อาจารย์สอนเรื่องทางสายกลางเนี่ยก็จะพูดเรื่องมรรคมีองค์แปดเนี่ยกำกับ ไปเสมอความหมายของคำว่ามรรคมีองค์แปดนะครับก็คือการที่จะต้องทำให้ นะเราเดินไปตามเส้นทาง ตั้งแต่เราต้องมีสัมมาทิฏฐินะครับเอาภาษาที่เข้าใจง่ายๆเลยสัมมาอาชีพสัมมาวาจาสัมมาสมาธิสัมมาสติอย่างนี้เป็นต้น นะเราก็ท่องจำความหมายของมรรคมีองค์แปดเนี่ยนะครับทั้งแปดข้อเนี่ย แต่ในความเป็นจริงลองพิจารณาดูสิครับ ว่าการที่เราท่องจำจนเราเข้าใจนะครับความหมายของคำว่ามรรคมีองค์แปดทั้งแปดข้อเนี่ยนะครับ แล้วมันจะนำพาไปสู่การหลุดพ้น ได้อย่างไรอันนี้เป็นข้อสังเกตและเป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดพิจารณา ผมเรียนอย่างนี้นะครับประสบการณ์ส่วนตัวที่นำมาพูดอยู่เรื่อยๆก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็นการบริหารจิตทุกคำสอนเนี่ยนะครับ จะต้องวนเวียนมาลงที่การบริหาร จิตทั้งสิ้น นะครับแต่ ภายใต้หลักการที่จะนำพาไปสู่การบริหารจิตนั้น พระองค์ท่านยังขยายความให้เราได้เข้าใจความจริงของธรรมชาติทั้งมวล ซึ่งมีอยู่สองส่วนนั่นก็คือตัวของจิตกับสิ่งที่เป็นวัตถุนะครับในความหมายที่ว่านี้ก็คือ การที่จะต้องเข้าใจความจริงก่อน ว่าในส่วนที่เป็นวัตถุที่ปรากฏขึ้นที่เราเห็น นะที่เราสัมผัส นั้นมันอยู่ภายใต้หลัก อนิจจังทุกขังอนัตตา สรรพสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเปลี่ยนแปลงคงทนอยู่ไม่ได้ไปสู่รูปใหม่ หมุนเวียนไปอย่างนี้เสมอ อันนั้นคือเราจะต้องเข้าใจและภายใต้ความเข้าใจนี้จะต้องนำพามาสู่ความเข้าใจว่าตัวตนเราร่างกายเรา ก็เป็นเช่นนั้นนะครับถ้าจะลงลึกไปอีกเหมือนที่ผมเคยเรียน ว่า เรากลับไปดูเลย ว่าไอ้ ที่เราเรียกว่าร่างกายเราเราเรียกธาตุดินน้ำลมไฟนั้นแท้จริงถ้าเราคิดลงไปในทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยโอ้โหมันก็คืออะตอม เห็นไหมฮะ จากอะตอม อิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนประกอบแตกต่างกันกลายมาเป็นธาตุมาเป็นเซลล์มาเป็นเนื้อเยื่อและประกอบกันเป็นร่างกายเราตามสภาวะที่ธรรมชาติแห่งระบบกรรมกำหนดเอาไว้ให้ นั่นคือสภาวะที่เราต้องเข้าใจร่างกายเราว่ามันไม่มีอยู่จริง ความเป็นเราก็ไม่มีอยู่จริง เพียงแต่จิตมันมาสันดาป กับ ร่างกายซึ่งเกิดขึ้นตามสภาวะธรรมชาติและจิตที่มาสันดาปนั้นก็มาตามสภาวะของกรรม ที่กำหนดเอาไว้มาสันดาปกันเพื่ออะไรก็เพื่อ รับผลของกรรมที่เคยทำไว้แต่เราก็ ไปเกิดอุปทาน ตามคำสั่งสอนตามคำบอกเล่ากันมาว่า เฮ้ยเราเนี่ยมีตัวตนและการยึดเป็นตัวตนของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะเกาะแน่น จะต้องร่ำรวยต้องมีชื่อเสียง ต้องหล่อต้องขาวต้องสวยต้องดีสารพัดอะไรตามแต่ที่เราจะยึดกันไปตามอุปทานแห่งการมีตัวตนการบริหารจิต ที่ผมเรียน ที่พระเจ้าสอนไว้เดินทางสายกลาง นะภายใต้มรรคมีองค์แปด ก็เพื่อนำมาสู่ การละทิ้งการมีตัวตนนี้นะครับนี่ค่อยๆไล่เรียงมาดู ละทิ้งการมีตัวตนละทิ้งเนี่ย จะต้อง ไป อย่างไร เป็นอย่างไร ก็คือต้องบริหารจิตนั่นเอง ทีนี้จิตพระพุทธองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็บอกจิตเป็นพุทธะจิตใส จิตก็เป็นลักษณะของจิตอย่างนั้นอยู่แล้วไอ้สิ่งที่ เราจะต้องมาบริหารเนี่ย ก็คือสภาวะ ของ ตัณหาและความอยาก ที่ไปทำงานผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียง นะปรุงแต่งกลายมาเป็นกิเลส นี่แหละก็คือสิ่งที่เราจะต้องบริหารทีนี้ไอ้การติดยึดอุปทานความเป็นไปในความเป็นตัวเราเนี่ยมันทำ ไปสู่ อะไรมันนำไปสู่อะไรครับมันนำไปสู่ ด้านที่เป็นบวกเป็นดีก็คือโอ้ฉันต้องเป็นคนดี นะจะต้องไปเกิดบนสวรรค์นะฉันจะต้องทำดีถึงจะมีความสุขนะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือ กูไม่สนดีชั่วนะขอให้กูร่ำรวยขอให้กูได้สิ่งที่เป็นมา แต่ทั้งสองฝั่งเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกันอีกว่าเวลาเราได้หรือไม่ได้ดังใจเนี่ยมันจะนำพาไปสู่ความ โกรธแค้นขัดเคืองใจดังนั้นไม่ว่าด้านดีหรือด้านเลวเนี่ยนะครับมันล้วนแต่นำพาไปสู่การสร้างความขุ่นมัว ในจิตใจของเราสักสิ่งการปลดปล่อยตัวเองให้หลุดพ้น ด้วยการเดินทางสายกลางนั้น ก็คือ การขจัด ความขุ่นมัว หรือความคิดไม่ว่าด้านบวกหรือด้านลบของเรานั่นเองการบริหารจิตจริงๆก็คือการบริหารความคิดนั่นเอง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากความคิดของเราความคิดเราเกิดขึ้นจากตาหูจมูกปากลิ้นกายใจเป็นสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียงนึกถึงอดีตอนาคตและปรุงแต่งขึ้นมา นี่ แต่ ไอ้สิ่งที่มันปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยนะครับทั้งในด้านบวกและด้านลบเนี่ยนะครับเราจะต้องกลับไปดูมรรคมีองค์แปดที่พระพุทธเจ้าว่าเอาละทั้งแปดข้อเนี่ยนะครับเราย่นย่อยเข้าใจแท้จริงแล้วก็คือการนำพาจิตมาสู่ความเป็นกลางแต่จิตมันเป็นกลางไม่ได้ เพราะมันถูกกิเลส นะ การปรุงแต่งยั่วยวนอยู่ตลอดเวลาด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจดังนั้นถ้าเราจะต้องทำความเข้าใจความหมายของคำว่า ความเป็นกลางก็คือมันไม่มี อดีต เพราะมันผ่านไปแล้ว ไม่สามารถจะเอามาทำอะไรได้แล้ว กับสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันทำได้ก็แค่เป็นบทเรียนแค่นั้น อนาคต โอ้ยิ่งคาดหวังปรุงแต่งกันไปใหญ่คิดวางแผนได้แต่ไม่ใช่เพ้อฝันไป นะครับดังนั้นมันต้องอยู่ตรงกลาง ตรงปัจจุบันเพราะนั้นถ้าอดีตคือซ้ายอนาคตคือขวา เราก็ต้องมาเดินอยู่ตรงกลางความหมายก็คือที่นี่เดี๋ยวนี้นั่นพูดถึงปัจจุบันขณะเวลาคำสอนของพ่อแม่ครูอาจารย์ที่บอกต้องอยู่กับปัจจุบันนี่เห็นไหมครับอยู่กับปัจจุบัน ที่นี่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อนาคตหรือไม่ใช่อดีตด้านหนึ่งก็คืออยู่กับความเป็นกลางที่ไม่เอียงไปทางอกุศลหรือทางด้านที่เป็นกุศลทุกอย่างที่ทำทำไปบนความเข้าใจว่า เราไม่มีอยู่จริงมันไม่มีอะไรจริงแต่เมื่อเราเกิดมาและอยู่ภายใต้สมมุติที่เป็นนายต้อยนายสนธิญาณเป็นเราท่านทั้งหลายแล้วก็มีหน้าที่ที่ต้องทำไป ก็ทำไปทำไปเรื่อยๆนะ อาจจะหงุดหงิดบ้างแต่ก็ไม่ไปผูกไปโกรธเก็บมาอาจจะดีใจวูบหนึ่งแล้วก็หมดหายไปไม่ติดยึดกับความดีนะความยิ่งใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยไม่มีเราก็อยู่ไปแบบนี้ นะครับไอ้นี่แหละครับคือความหมายของคำว่าความเป็นกลางความเป็นกลางคือการบริหารจิตให้กลางกลางไม่ติดยึดกับอกุศลปรุงแต่งไปสู่ความชั่วร้ายนะโลภโกรธหลงไม่ปรุงแต่งไปทางด้านกุศลนั่นก็คือทำบุญเอาบุญไปสวรรค์ไม่ใช่และทางเป็นกลางอีกมุมหนึ่งก็คือการอยู่กับปัจจุบันขณะเป็นความจริงไม่เกี่ยวกับอดีตไม่เกี่ยวอนาคตเพราะเราอาจจะขาดใจตายลงณเวลาไหนก็ได้และเมื่อเราเข้าใจความเป็นกลางแบบนี้แล้วและสิ่งที่จะเดินไปสู่ความเป็นกลางก็คือการบริหารจิตการบริหารจิตก็คือรู้แล้วว่าจิตมันทำงานทีละอย่าง ผมเรียนย้ำอยู่เลยจิตมันทำงานทีละอย่างนะถ้าเราไม่ให้จิตมันไปปรุงแต่งไปซ้ายไปขวาเราก็ต้องบริหารจิตให้มันอยู่กลางๆจิตอยู่กลางๆก็คือการรู้ตัวทั่วพร้อมรู้ตัวทั่วพร้อมผ่านอะไรผ่านลมหายใจอานาปานสตินะแต่ถ้าบางทีมันละเอียดอ่อนเกินไปก็มารู้ตัวถูมือถูอะไรก็ทำไปจับโน่นจับนี่นะเคลื่อนไหวกินข้าวเดินไป นี่แหละครับสิ่งที่เราจะปฏิบัติให้เกิดความเป็นกลางขึ้น หวังว่านะครับจะมีประโยชน์กับทุกท่านที่แสวงหาความหลุดพ้นนะครับนี่จากประสบการณ์ตรงที่ฝึกฝนปฏิบัติมาขอกราบอนุโมทนาทุกท่านครับ
ทำประกันภัยรถยนต์กับทิพยประกันภัยดียังไงดูนี่ค่ะ
อืมรถชนครับพี่
เดี๋ยวแม่โทรเรียกประกันฮัลโหล มาไว
น้ำครับ
หายใจ
ไม่มากเรื่อง
ต่อเลยค่ะ
ทิป Smart Assist บริการพิเศษพร้อมดูแลคุณทุกสถานการณ์
ครบทุกประกันภัยรถยนต์จากทิพยประกันภัยชั้นหนึ่งเริ่มต้นเพียง สี่พันเก้าร้อย บาท